สวัสดีครับ พบกับเบิร์ดรถมือสองเกรด A อีกแล้วครับ วันนี้เบิร์ดมีรถกระบะโตโยต้าปีใหม่ๆ สภาพสวยๆเกรด A แบบนี้มาให้พี่ๆรับชมกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็นโตโยต้า Revo นะครับผม สองจุดสี่ E Plus สี่ ประตู Prerunner ปี สิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เท่านั้น คันนี้ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ออกรถศูนย์บาท ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อน หมื่นสองพัน เกือบ หมื่นสามพัน นะครับผมคันนี้นะครับผม สวยๆเลยคันนี้สีเทาดำหล่อๆแบบนี้เลยแม็กดุๆนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวรถกัน คันนี้ครับกระจังหน้ารังผึ้งหล่อๆหน้าหล่อแบบนี้เลยนะครับผมอ่าตัดด้วยโครเมียมนะรังผึ้งดำๆเลย เห็นไหมครับ นี่ สวยครับตัวนี้หน้าหล่อนะ ดำๆครับเงาๆเลย ไม่ซีดไม่แตกไม่หักคิ้วหน้าโครเมียม ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์หลอดเป็น แอล อี ดี แล้วโคมใสๆมีไฟส่องสว่างกลางวันเรียบร้อยหมดแล้ว คิ้วไฟตัดหมอกโครเมียมมาพร้อมกับไฟตัดหมอก แอล อี ดี ยางแลบมาให้เห็นเลยสวยๆเลยยางตัวนี้นะครับอ่า คันนี้ซื้อไปไม่ต้องแต่งเลยครับ ขับอย่างเดียวเกียร์ธรรมดาครับผมขับมันๆเลย ตัวนี้เป็นล้อแม็กสิบหกนะครับออฟให้สวยๆเลยนะครับผมอ่ายางนะยางแบบนี้เลยนะครับผมให้ไปเลยนะครับ ดอกหนาๆแบบนี้เลยนะ พร้อมลุยเลยนี่นี่ดอกหนาๆอย่างนี้เลยนะครับ ลายสวยๆอืมท้องคีนคีน วันนี้มีบันไดเหยียบขึ้นเรียบร้อยหมดแล้วนะครับอ่า นะครับนี่โหยางลายยางสวยจริงนะ อ่าตัดกับแม็กแม็กสีดำนะครับ ตัดกับตัวรถสีเทาดำมากเลยนะครับสัญลักษณ์ไฮลักซ์ติดครบ อ่ากระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียมแล้วมาพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี บอดี้สวยๆเลยคันนี้นะครับผมตัวนี้มือจับจะได้เป็นตัวโครเมียมแล้วนะครับผม ภายในแบบนี้เลยเบาะหนังสีดำสวยๆเดินด้ายขาวนะครับผมดูแลรักษาง่ายเลยนะครับผมนี่หนังโรงงานนะ คอนโซลสวยๆ สภาพใหม่มากคันนี้รถเราไม่ต้องห่วงครับคัดเกรด A ทุกคันนะ นี่ เพดานสวยๆอย่างนี้เลย ตัวนี้มีหน้าจอแล้วมีกล้องมองถอยเรียบร้อยแล้วนะครับแอร์อนาล็อกนะเกียร์ธรรมชาตินะครับตัวนี้มีหกเกียร์นะ อ่าพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบนี้เลยครับผมมาพร้อม multifunction แล้วแอร์อ่าขอขอทานโทษนะครับตัวนี้เป็นไฟออโต้นะ นี่ไฟออโต้ นี่มีที่วางแก้วด้วย กระจกนะครับผมพับเก็บไฟฟ้าพร้อมปรับไฟฟ้าแล้วนะครับผมออโต้เฉพาะบานหน้าเท่านั้นเบาะไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะครับเบาะเป็นเบาะปรับมือธรรมดานะ นี่ไม่เคยถอดทำสีเลยนะครับน็อตไม่เคยแกะเห็นไหมครับให้ดูทุกจุดทุกมุมเลยนะ พี่ๆท่านใดนะครับชมคลิปนี้อยู่อยู่ต่างจังหวัดมั่นใจได้นะครับรถเราคัดเกรด A มาแล้วนะครับผม ข้างหลังกันบ้างนะครับ ข้างหลังตัวนี้โอ้โหสวยจริงๆนะครับนี่ อันนี้ผมถ่ายชัดๆเลยนะให้ดูชัดๆนะเพดานด้านหลังนะ โอเค ใส่แก้วสวยๆเลยครับอันนี้ แผงประตูข้างสวยๆแบบนี้เลย โอเคคันนี้ครับติดกระบะ liner มาให้แล้วนะครับผมนี่ Prerunner นะครับรุ่นนี้ สองจุดสี่ E Plus นะ สมัยป้ายแดงตัวนี้สวยมากๆฮอตจริงๆนะครับแม็กสวยๆเลยเห็นไหมครับนี่ ถ้าออฟมาสวยๆเลยคันนี้พร้อมลุย กันชนท้ายติดมาแล้วนะครับผมนี่ ไฟท้าย ใสๆ Hilux Revo ติดครบ มีแมงมุมด้วยโอ้โหชัดจริง Hilux ตัว E ไฟเบรกดวงสาม อ่ามือจับข้างหลังเป็นโครเมียมนะตัวนี้เป็นกล้องมองถอยนะ ตาโตโยต้าติดครบ ไฟเลี้ยวฝั่งนี้ครับผม นี่สีสวยจริงนะผมเปิดอ่า liner ให้ดูนะ อ่า อันนี้รถยังไม่ได้ล้างนะครับผมตัวนี้เป็น liner ของแท้โตโยต้านะครับ สวยๆเลยนะ นี่สวยๆเลย Prerunner มองจากมุมด้านท้ายอย่างนี้ก็สวยนะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นสี grey นะสี grey สีเทาดำครับคันนี้สีนี้ยอดนิยมมากๆนะครับ นี่ให้ดูล้อทุกมุมเลยนะ ไม่มีตำหนิฮะ สวยๆยางปียี่สิบสองนี่เดี๋ยวดูดอกดูดอก โอ้โห อย่างหนาคันนี้ดูดอกดิ โอ้โหลายสวยๆเลยนี่ ด้านท้ายอ่า ปึ๊บนี่ด้านหลังฝั่งนี้สวยๆเลยครับ เดินดำเดินได้ขาว ตัวนี้เป็นที่ล็อกเด็กด้วยนะครับผมถ้าเราล็อกตรงนี้ครับผมบางทีมีเด็กเล็กนะข้างในตรงนี้ครับจะเปิดไม่ได้เลย อ่า ตรงนี้มี ร่องรอยนิดหน่อยนะครับแผงประตูข้างนะตามการใช้งานนะ นี่อันนี้มีระบบการขโมยแล้ว Toyota Auto Alarm โอเค อ่าดูฝั่งนี้บ้างนะ ตรงนี้มีช่องเย็นนะครับตัวนี้รักษาความเย็นได้ในระดับหนึ่งนะครับไม่ถึงกับเย็นมากนะ เปิดตรงนี้ อันนี้ก็คู่มืออะไรครบนะครับเต็มดำนะ โอเค จะได้เบาะสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม น็อต ประตูไม่เคยถอดแกะทำสีนะครับ อ่า โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆมารับชมตัวห้องเครื่องต่อนะครับ เฮ้ย นี่ดูครับ ทุกจุดทุกจุดเลย คันนี้ครับเกียร์ธรรมดาขับมันๆเลยนะครับนี่กระปุกยาหล่อเย็นนะครับนี่เห็นไหมฮะ ใสๆสวยๆเลย นี่ นะครับ เอ บี เอ บี เอส ครบหมดนะ หัวน็อตนะครับ รถเราสวยแน่นอนครับไม่ต้องห่วง คานเดิมๆตรงๆไม่คดไม่งอเห็นไหมครับมีรอยปิดฝากระโปรงครับหม้อน้ำเดิม แบตเตอรี่พร้อมใช้งาน แผ่นเพจติดครบนะครับปีสิบเก้านะสติกเกอร์มอกติดครบครับ หัวน็อตนะครับไม่เคยถอดทำสีนะเห็นไหมครับเดิมๆเลย ไล่มาที่ฝากระโปรงครับอ่า ฝากระโปรงแท้เดิมโรงงานนะครับผมสติกเกอร์ติดครบเลยเดิมแท้ยังไงดูตรงนี้ครับ ฝาแท้เขาจะตีตาโตต้าตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ คอนอ่าเซนเซอร์นิดนึงนะ โฟกัสนิดนึงอ่าเนี่ยครับจะเป็นตาโตต้าตรงนี้นะ โอเคครับพี่พี่ท่านใดที่สนใจนะครับรถ โตโยต้า Revo นะครับผม สองจุดสี่ E Plus คันนี้ นะครับมาเอาไปได้เลยครับผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่านะครับไม่น่าเกิน หนึ่งหมื่นสามพัน นะคันนี้ออกรถศูนย์บาทได้เลยฟรีดาวน์จัดเต็มราคาย้ำอีกครั้ง หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สองจุดสี่ E Plus ปีสิบเก้า จัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยหมดแล้ว พี่พี่ท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมสามารถโอนจองออนไลน์ได้นะครับผมเรามีบริการไฟแนนซ์นัดเซ็นให้ถึงบ้านเลยนะแต่ถ้าพี่พี่ท่านใดไม่สะดวกมารับรถเองเรามีบริการนะครับรถสไลด์ส่งมาให้ด้วยถึงบ้านเลยนะครับ หรือต้องการมาอ่ามาดูรถคันนี้ตัวจริงนะครับ มาหาเบิร์ดได้เลยนะครับเบิร์ดอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้านะครับติดถนนร่มเกล้าเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ท่านใดชมอยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับโทรหาเบิร์ดนะครับศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สาม สี่ แปด สี่ ศูนย์นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ